มาด้านข้างเลยครับ โอ้โหใกล้มากเลยครับตอนนี้ครับ เข้ามาหน้าชานเลยนะครับ หนูเดินมาแล้ว ครับเดินมาแล้วครับใกล้โอ้โหใกล้มากเลยครับ ขู่ดีด้วยครับนกครับ เดินเข้าเลยครับผม ไม่ยอมโดดครับถอยออกไปครับ ไม่ยอมโดดครับ โอ้มาร่วมอีกตัวนึงเลยครับ อ้าวหมดนะครับ มีมาร่วมอีกตัวนึงครับผม เนี่ยบินเข้ามานะครับ ครับเข้ามาใกล้ระดับหนึ่งแล้วครับ ขยับมาอีกแล้วครับ ใกล้มากแล้วครับตอนนี้ครับ ปึ๊บเข้ามาข้างหลังครับผม ข้างหลังอีกแล้วครับ นี่ครับนกต่อแล้วนะครับ ดูจะโดดไหมครับอย่าฟึบมาข้างหน้าผมนี่ครับ มีลุ้นครับมาข้างหน้าอีกแล้วครับ นี่ครับส่งเสียงคูนะครับ เดินมาครับผมเดินมาครับ ไม่เดิน จะโดดไหมครับ โอ้โหลุ้นเลยครับเดินครับนก สายเดินซะแล้ว เสียงคูครับ โดดไหมครับจะโดดไหมครับผม ปึ๊บโอ้โหมาด้านข้างครับ มาด้านข้างแล้วครับ ลุ้นครับมันจะเหยียบเข้าข้างหน้าหรือเปล่าครับ ไม่หมุนครับหมุนหมุน เดินครับ ครับดูครับจะบินครับ ลุ้นจังหวะนี้ครับ ถ้าบินขึ้นไปเหยียบคอนี่ก็ลั่นเลยครับ แม่นกกูขึ้นก่อนครับนี่หนุนขึ้นมาก่อนนะครับ ค่อยขู่นะครับนกตัวนี้นะครับ แล้วมี นกเสียงใหญ่ๆเรียกอยู่ข้างๆผมอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โห มีขัดด้วยครับนกครับ โอ้โหสับคูยาวๆเลยครับ เรียกสลับคูมาแล้วครับ ขยับไปด้านหลังอีกแล้วครับตอนนี้ครับ ไม่มันจะมีโอกาสเข้าข้างหน้าหรือเปล่าครับนี่ครับ เอาละครับมาด้านข้างอีกรอบแล้วครับ ลุ้นให้เหยียบค้อนครับตอนนี้ครับ โดดไหมครับโดดไหมครับจะโดดไหมครับ ลุ้นนะครับลุ้นให้โดดนะครับตอนนี้ครับ กำลังจ้องคอนอยู่นะครับ จ้องคอนอยู่ครับผม โอ้โห ไม่เหยียบครับผมข้ามครับ ข้ามไปข้างหน้าครับผม โอ้โหไม่เหยียบนะครับ ข้ามไปหน้าชานเลยครับเหยียบ คอนไม้หน้าชานครับไม่ยอมเหยียบคอนมาเนียนนะครับ โอ้เดินมาหน้าชานนี่แล้วครับเดินมาใกล้แล้วใคร เดินมาใกล้คอนพะเนียดมากเลยครับตอนนี้ แต่ไม่ยอมบินขึ้นครับ นี่ครับจ้องคอนพะเนียดเลยครับ บินไหมครับบินไหมครับ ตอนนี้จ้องคอนพะเนียดอยู่นะครับกำลัง ตัดสินใจอยู่ครับผม กำลังตัดสินใจนะครับ ครับกำลังสงสัยอยู่ครับ นี่ครับกำลังสงสัยอยู่ครับ เพชรนรสิงห์ก็เล่น ลีลาเงียบครับตอนนี้ครับ เงียบมาเป็นระยะนะครับประมาณเกือบ10 นาทีแล้วครับ ครับกำลังจ้องอยู่นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ตัดสินใจจนได้ครับ เรียบร้อยเลยครับสำเร็จนะครับเพชรนรสิงห์นะครับจัดการนก คูมีขัดนะครับ มีขัดมีหนุนนะครับ นกตัวนี้ครับมีคูหนุนนะครับมีขัดนะครับ เสียงดีพอใช้เลยครับ เรียบร้อยครับผมประมาณ15 นาทีนะครับ15 นาทีนะครับรวมๆนะครับ ครับผมเก็บนกก่อนนะครับ ครับมาดูตัวกันเลยครับ มาดูตัวกันเลยครับนกตัวนี้ครับเสียงดีครับ เสียงดีมากเลยครับเสียงคูนะครับมีคารมด้วยครับนกตัวนี้ครับ มีคารมด้วยนะครับ เสียงขันนี่ผมไม่ได้ยินนะครับว่ากี่กุกนะครับ พอเอานกขึ้นก็ปีเข้าหาเลยครับ ตีนขยุ่ม ตีนขยุ่มครับ พันไปหมดเลยครับ โอ้โห ปลดยากเลยครับ นะครับแนวพะเนียดที่ว่าเป็นบ่วงรูดนะครับ แล้วก็ตะข่ายมันเล็กครับ เวลาเอานกออกก็จะค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับ แต่ ความดีก็คือว่า ข้อดีนะครับ ก็คือว่าถ้า หลุดแล้วนี่โอกาสที่จะหลุดนี่ยากครับ โอกาสที่จะปิ้นหลุดนะครับ ผมชอบ ข้อดีคือปิ้นหลุดไม่ได้นี่แหละครับ นกตัวนี้ สร้อยหลังนี่เต็มที่เลยครับขึ้นชัดเจนมากครับ ลายสนับปีก ถี่มากครับสนับปีกถี่นะครับแต่ใบ ปลายจะแหลมนะครับนกตัวนี้ครับ สนับปีกถี่ปลายแหลม สร้อยคอนะครับสร้อยคอนี่เม็ดเล็กนะครับ สร้อยคอเป็นเม็ดเล็กๆนะครับละเอียดเลยครับ เยอะนะครับสร้อยคอเยอะ ปากก็ค่อนข้างบางนะครับ เหมือนนกกำลังถ่ายขนนะครับ นี่ครับนกกำลังถ่ายขนดูศีรษะนะครับ ดูเกล็ดครับ ดูเกล็ดแข็งแห้ง ดู หาง เหมือนจะนกจะหลุด กรงใครมานี่นะครับดูลักษณะนะครับ โอ้หัวเหมือนกระแทกกรง ครับหัวเป็นลักษณะเหมือนกระแทกกรงนะครับ ขนกำลัง ขึ้นนะครับ แต่หางไม่ขาดนะครับหางไม่ขาด หางมีหางเก่าหางใหม่นะครับแซมขึ้นมานะครับหางเก่าๆนะครับดำๆนี่นะครับ แล้วก็มีหางใหม่แซมขึ้นมานะครับ เกล็ดหน้าแข้งเหมือนนกกรงนะครับไม่เหมือนนกป่าครับธรรมดานกป่าหน้าแข้งมันจะแดงนะครับ แต่ตัวนี้ หน้าแข้งแห้งๆครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะครับแข้งมันแห้งๆครับ แล้วโซนนี้อยู่ไกลจากบ้านผมมากครับผมปล่อยนกมา รอบนั้นผมปล่อยมา เกือบ20ตัวนะครับ รอบใหม่นะที่ผมปล่อยนะครับ แต่ตัวนี้อยู่ไกลบ้านผมมากเลยนะครับ ประมาณ 7-8 โลนะครับไม่น่าจะบินมาถึงนี่ได้นะครับ แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นนกที่ผมปล่อยนะครับ ดูแข้งนะครับแข้งแห้งแตกเลยนะครับ แข้งแห้งครับแตกนะครับผมไม่ค่อยเห็นนะครับนกป่านะครับที่แข้งแห้งๆแตกๆนี่นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเกล็ดแตกนะครับแข้งมันแตกๆนะครับแข้งมันมีสะเก็ดขาวๆนะครับเต็มเลยนะครับ เหมือนนก เขาปล่อยไม่ปล่อยมาก็หลุดมานะครับ เก็บครับ เอาไป ขังดูก็รู้ครับ สักอาทิตย์2อาทิตย์ถ้าขันก็แสดงว่านกก็ปล่อยมาครับ ไม่ปล่อยมาก็หลุดมาครับ ทรงผมว่าคล้ายๆกับนก ปล่อยมาครับ นกที่เขาปล่อยมานะครับหรือหลุดมานะครับ ไม่น่าจะเป็นนกป่านะครับ แต่ก็ไม่ใช่นกไม่น่าจะใช่นกที่ผมปล่อยด้วยครับ ปล่อยมา 7-8 โลครับระยะ อาจจะไกลกว่านั้นนะครับแต่จากบ้านผมมาถึงตรงนี้นะครับ เสียงดีเลยครับเสียงคูครับ คารมดีแล้วครับคารมมี ขัดนะครับ ขัดมีหนุนคูอยู่คำนะครับ เปิดคำแรกจะเป็นหนุนคูนะครับนกตัวนี้นะครับ โอ้